Happy Sunday คุมธีมกับดัมโบด้านหลัง กับพี่แบงค์อุ้ยหล่อสุดเลยแม่เข้าใจว่าถ่ายรูปอยู่
รีวิวการขึ้นเขาคิชฌกูฏของเรากันนะคะ เราไปในวันปิดเขาด้วยหนาวมากจนต้องนอนในถุงขยะ ตื่นแต่เช้าเลยเพื่อไปไหว้รอยพระพุทธบาทนะคะ วิวสวยมากมีทะเลหมอกด้วยนะคะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับลิลลี่อีกแล้วนะคะ วันนี้มาแบบหน้าสด เพราะว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะทำอัปเดตสกินแคร์กันนะคะ แล้วก็จะไปเที่ยวจันทบุรีกันนั่นเอง ซึ่งการไปเที่ยวของเราครั้งนี้นะคะ จะแปลกๆนิดนึง เพราะว่าเราจะไม่ได้แต่งหน้าจัดเต็มไป เราจะหน้าสดโชว์ผิวเปล่าเปลือยไปนะคะ เพราะว่าเราจะไปเที่ยวเขาคิชฌกูฏกัน เราก็เลยจะมาเตรียมผิวให้พร้อมกับการเดินเขา แล้วก็การเที่ยวจันทบุรีก็คือไปเยี่ยมอาม่าลิลลี่กันสักหน่อยเอาจริงๆ คือช่วงนี้เรามีการเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้นะคะ บ่อยมากก็คือเดินทางแทบจะทุกๆอาทิตย์เลยนะคะ ก็เลยทำให้เราประสบปัญหาผิวอ่อนแอแล้วก็เป็นสิวง่าย ซึ่งอันนี้เรารู้สึกว่าเป็นคู่หูดูโอที่จะคอยกอบกู้ผิวของเรานะคะ ก็อันนี้นะคะเป็นสกินแคร์สายเกากรุบเกาหลีเกาใจ MEDIPICKME นะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะมีทั้งโทนเนอร์แล้วก็ครีมเลย ที่คุณคยองรี K-pop Idol อดีตสมาชิกวง Nine Muse recommend ด้วยจ้าโดยเราได้ลองใช้ MEDIPICKME ทั้งโทนเนอร์แล้วก็ครีมมาทั้งหมด 10 วันแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าเหมาะสำหรับช่วงที่เราเป็นสิวหรือว่าผิวอ่อนแอ รวมถึงคนที่เริ่มมีริ้วรอยแบบเราด้วย ทั้ง 2 ไอเทมนี้นะคะ เขาก็จะมีทั้ง AHA BHA PHA LHA ที่จะช่วยผลัดเซลล์ผิวแล้วก็ลดความมันบนใบหน้าได้ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็น MEDIPICKME All Green Tox Solution Toner ซึ่งเป็นโทนเนอร์ดูแลปัญหาสิวซ้ำซากค่ะ จัดการกับปัญหารูขุมขนพร้อมลดความมัน ปรับผิวให้ดูสุขภาพดีและเรียบเนียนมากยิ่งขึ้น โดยนี้นะคะเขามีสารสกัดจากซิก้านะคะถึง 63% ซึ่งซิก้าเนี่ยเป็นส่วนผสมที่เราชอบมากๆ แล้วเราจะนึกถึงส่วนผสมนี้เลยเวลาเราแบบมีปัญหาผิว และที่สำคัญนะคะอันนี้เขาก็คือไม่มีสารที่ก่อให้เกิดการแพ้และระคายเคือง มี Multi EX BSA ASM ที่จะช่วยปลอบประโลมผิว ให้ผิวแข็งแรง และช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยให้ผิวชุ่มชื้นได้อีกด้วยค่ะ step ที่ 2 นะคะ ก่อนที่เราจะมั่นหน้าสดไปเดินเขากัน เราก็จะใช้อันนี้เลย อันนี้นะคะเป็น MEDIPICKME All Green Tox Solution Cream ซึ่งอันนี้เนี่ยจะเหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่มีการอักเสบของผิว เพราะว่าเขาจะสามารถลดการอักเสบของผิวได้ พร้อมเสริมเกราะป้องกันผิวให้ผิวแข็งแรง ปรับผิวให้กระจ่างใสและดูเรียบเนียนมากยิ่งขึ้น อันนี้นะคะเขาก็จะมีซิก้าเหมือนกันค่ะ เหมือนกับตัวโทนเนอร์เลย แต่ว่าตัวครีมเนี่ยเขาจะมีซิก้าถึง 18% ซึ่งทางเกาหลีเนี่ยเขามีผลวิจัยมาว่าสามารถลดเม็ดสีเมลานินต่างๆได้ นอกจากนี้นะคะยังมี alpha มีไลท์ที่จะช่วยให้ผิวกระจ่างใสขึ้นอย่างปลอดภัย และมี peptide complex ที่จะช่วยให้ผิวยืดหยุ่นลดเลือนริ้วรอยได้ด้วย ที่ลิลลี่ชอบก็คือเนื้อครีมของเขาเกลี่ยง่ายมากค่ะ ไม่เหนียวไปกับผิว แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นนานมาก เหมาะสำหรับคนที่ต้องอยู่ในห้องแอร์นานๆนะคะ รวมทั้งคนที่มีปัญหาผิวแห้งแต่งหน้าไม่ค่อยติด ยิ่งใครที่มีปัญหาเป็นสิวจากการแพ้แมสต่างๆนะคะ เรายิ่งแนะนำมากๆเลยค่ะ เพราะว่าคู่หูดูโอคู่นี้นะคะ เขาเหมือนเป็นการช่วยดีท็อกซ์กู้ผิวให้กลับมาเนียนเรียบได้ โดยอันนี้นะคะ ถ้าเกิดสมมติใครสนใจก็สามารถไปช็อปกันได้ที่ช่องทางที่ลิลลี่ทิ้งไว้ที่ description box ได้เลยนะ โอเค พอเรามั่นใจในหน้าสดแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะไปขึ้นเขาคิชฌกูฏกัน ก็คือจะไปมูของลิลลี่ซึ่งเราอาจจะไม่ได้แบบโบกเวกโวยวายถ่าย vlog มา แต่ว่าจะถ่ายบรรยากาศเก็บให้ทุกคนดูแล้วกัน เพราะว่าเรามีความตั้งใจมาก อันนี้เขาบอกว่าเวลาจะไปขอขอได้อย่างหนึ่งมีสมาธิเป็นพิเศษ แล้วก็ค่อยไปเฮฮาปาร์ตี้ปาจิงโกะที่บ้านคุณยายหรือว่าอาม่าของลิลลี่ที่จันทบุรีกันค่ะ ก็จะถือว่าเป็นการพาไปรู้จักครอบครัวของลิลลี่ที่อยู่ที่จันทบุรีด้วย ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ก็ไปเจอกันที่จันทบุรีเลย
มาจ้าเรามารีวิวการขึ้นเขาคิชฌกูฏของเรากันนะคะ เราไปในวันปิดเขาด้วย โดยเราจะไปขึ้นเขาที่วัดพลวงนะ ก็คือขึ้นรถกระบะ แล้วเราก็ไปไหว้พระในจุดแรกก่อนนะคะ ทริปนี้เราก็มากับแม่กับอันอันกับนุกนะคะ นี่ก็คือทางขึ้นเขาซึ่งค่อนข้างชันเลย แต่ว่ามีบันไดเดินง่ายนะคะ โดยอันนี้นี่ก็คือลิลลี่ขึ้นไปประมาณสัก 5 กิโลได้รวมไปกลับของผ้าแดงแล้วด้วยนะคะเราไปไหว้ปู่เจ้าสมิงพราย แล้วก็ไปไหว้ที่รอยพระพุทธบาทนะคะ แต่ว่าเราจะรอไหว้ตอนเช้า เราขึ้นมาถึงตรงนี้ก็คือประมาณตี 3นะคะ ก็เลยต้องนอนรอไปก่อน แล้วหนาวมาก จนต้องนอนในถุงขยะ
นายพิเชษ เพชรโตนะครับ ได้ร่วมกันเป็น
คอเท่เหรอแม่
อนุโมทามิเจ้าค่ะ
เฮ้ย ขำลอง
จริงเหรอ พอรุ่งเช้านะคะ เราก็รีบตื่นแต่เช้าเลยเพื่อไปไหว้รอยพระพุทธบาทนะคะ แล้วก็ขึ้นไปผ้าแดงก็คือจุดสูงสุดของเขาคิชฌกูฏกัน วิวสวยมากมีทะเลหมอกด้วยนะคะ คุณแม่ลิลลี่ก็คือเดินอย่างไวนะคะนำหน้าแบบลูกๆไปเลยจ้า ก็อันนี้ลิลลี่ก็ไปผูกผ้าแดงนะคะ ก็อธิษฐานขอให้คำอธิษฐานของเราเนี่ยเป็นจริงนะ แล้วลิลลี่ก็มาทำพิธีปิดเขาค่ะ จะบอกว่าศักดิ์สิทธิ์มากขนลุกมากนะคะ
ค่ะคุณอาน อุ้ย พี่นุ๊กมาเดินเขาคิชฌกูฏกันค่ะที่จังหวัดจันทบุรี
เสร็จแล้วเราก็เดินลงเขากันจ้าแล้วเราก็จะไปบ้านคุณยายกัน
เย้ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่บ้านที่จันนะคะก็กำลังนั่งชิลดูทีวีอยู่นะรอไปเที่ยวคาเฟ่กันนี่พี่บูดอุ้ย ก็เป็นพี่สาวของลิลลี่เองกำลังจะแต่งหน้าให้คือพี่แบงค์ค่ะพี่แบงค์นอนหลับอยู่ ชิวๆ bye bye คุณยายรู้เปล่าว่าคุณยายมีแฟนคลับใน YouTube ด้วยวันที่ใส่เสื้อสีม่วงอ่ะมีแต่คนมาบอกว่าคุณยายสวยมากที่เราไปเที่ยวกัน
ใส่เสื้อประจำวันทุกวัน
เย้เดี๋ยวจะออกไปเที่ยวกันแล้วจ้าก็กำลังเลื่อนรถกันอยู่นะจ๊ะ เย้ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านพินชากันก็อยู่แถวแถวหมู่บ้านวิทยาลัยนาฏศิลป์นะคะก็จะแบบเป็นชุมชนในทางเข้าร้านนะอันนี้ลิลลี่ก็เลี้ยวเข้ามาในซอย5นะจ๊ะนี่อยู่กับคุณแม่ คุณแม่เป็นคนพามาค่ะคุณแม่
ดีค่ะ จันทบุรีค่ะ
จันทบุรีฮิ เอาไว้ถ่ายรูปสวยนะเนี่ยแม่ สวยจริงๆด้วยจ้า
อ๋อวันนี้เปิดนาน
เย้วันนี้มากินข้าวกับคุณแม่สวีทสองคน แบบนี้อร่อยอ่ะ ตอนแรกคิดว่าจะเป็นแบบคาเฟ่เฉยๆแต่ว่าสรุปก็คืออาหารก็คืออร่อยมาก แล้วมันสดมากเป็นแบบหมูเด้งๆเลยแล้วก็ พริกสีเหลืองอาหารที่จันทร์คืออร่อยมากมาอยู่ที่นี่มีแต่น้ำหนักขึ้น อันนี้คือ150 บาททุกคน แล้วแบบว่าปลาชิ้นใหญ่นะ เอ๊ะตอนนี้นะคะย้ายมามุมคาเฟ่แล้วก็คือขึ้นมาเอ้าแม่เข้าใจว่าถ่ายรูปอยู่ <laughs> คือ ไม่ใช่เราวิดีโอแล้วเราไม่ได้บอกเราไม่ได้เตรียมกันก่อนนะคะนี่ก็จะมากินขนมกัน ทุกคนอันนี้คือ อะไรนะ
มาปิดอะไรสักอย่าง
มาปิดมะนาวอันนี้คือเค้กเบียร์ดำเฮ้ย น่ากินมากเป็นแบบ signature ของเขาเลย เอาจริงนะทุกคนเบียร์ดำนี่คือสั่งมาเพื่อคอนเทนต์เลยอะ เพราะว่าเราว่ามันแปลกดี คือกินไปแล้วอะรู้สึกว่าคล้ายๆช็อกโกแลต
คล้ายๆคล้ายๆกับลำป่ะคล้ายลำเออ
คล้ายๆรัมใช่ใช่อันนี้หน้าตาน่ากินมากมาปิด
มาปิดส้มมาปิด เป็นตระกูลส้ม
อันนี้อร่อย ส้ม lover แบบเรา ค่ะอันนี้ค่ะ
กันยุงได้ด้วย
<laughs>
ที่ก็อยากคิดทัวร์จริง
สวัสดีค่ะแม่
ใกล้จะคว่ำแล้วนะเริ่ม
ลิลลี่ลูกของพี่โบดกับพี่เฟิร์ส
อาจจะมี มองดูมอง
เขายิ้มให้คุณแม่
ขนาดไม่เคยเห็นหน้า
เขาชอบคนนู้น
ขนาดใส่แมสนะเนี่ย
ชอบคนนู้น
เอ๊ หนูเหรอ ไปไหมไปหาอาม่า ไปเที่ยวหาอาเราไหม
ชอบอยากไป เย้ก็ตอนนี้นะคะกลับมาที่บ้านก็กำลังจะไปกินข้าวกันจ้า กำลังพาคุณยายไปกินข้าวด้วย ค่อยๆไป เอามาช้าๆเอามาช้าๆตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
มา ร้านปูจ๋า
ขนมจีนอุ้ยสองคนอันนี้แบบน้องใครกันแน่ ฝาแฝด
ใช่
อันนี้ เจดีเปิดเพลงส่วนตัว <laughs> สแกนแผ่น คุณยาย
นะ
นี่พี่แบงค์เขาจะถ่ายรูป เอ้า
มา
เขา
ยิ้มยิ้มหน่อยยิ้ม
เดี๋ยวเห็นฟันหรอ
ยิ้มเดี๋ยวเห็นฟันหลอ
ควันยังฉุยอยู่เลย เอาไหนอันไหนเอาเลือกแม่หรือจะเอาหอมไม่เอาหนูไม่กิน นะ แล้วถ้าได้ทองเหรอ อาศัย ได้มาผมไม่กิน วนนั่งมอง ย้ายกระเป๋าจากตรงนี้ไปตรงนู้นมันจะเปิดเอาอะไรวะ
อันนี้ผู้โดยสารตกนอนล็อบบี้
มองตามเขาด้วยนะหิ้วกระเป๋าไปจากตรงนู้นแล้วเปิด คำถามก็คือ
สนามบินเอา
จะเปิดกระเป๋าเอาอะไรวะ
ให้เรียบร้อย
รีวิวล็อบบี้ แล้วก็ public toilet ห้องน้ำส่วนกลาง
ถามตัวนี้ว่ามันมีกระเป๋าเดินทางเหรอ
Morning ค่ะ ก็อีกวันหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้แบบใส่ชุดนอน Happy Sunday คุมธีมกับดัมโบด้านหลัง กับพี่แบงค์อุ้ยหล่อสุดเลย ผู้โดยสารล็อบบี้ตกเครื่องอันนี้transit นะคะกำลังจะไปกิน seafood noodle ที่ขึ้นชื่อมากของจันทบุรีนะคะ ปกติคนก็จะมีร้านสองร้านที่แบบฮิตกันมากๆ ก็คือร้านเจเพนใช่ปะอยู่ในวัดไผ่ล้อม แต่วันนี้เราจะไปร้านเจอีกัน ซึ่งอยู่ตลาดล่าง
เหมาะกับเรามากเลย
เหมาะกับเรา เพราะเราเป็นตลาดล่าง <laughs> โอ้ย เยาวราช
เยาวราชอะ
นี่ ก๋วยเตี๋ยวเจอีอยู่นี่ นี่เจอีกำลังทำอยู่
นอนชิลเลยอ่ะ อันนี้คือน้ำส้มมะปี๊ด จะเป็นส้มที่เปรี้ยวมาก กินแล้วมันชุ่มคอ เริ่มเลยอันนี้คือหมูแดงนะคะ นี่จ้าโอ้ยหน้าแบบสภาพเหงื่อแตกยับเยินมากเพราะเมื่อกี้ร้อนมาก มากินขนมไข่ป้าซ้าย อันนี้คือเพิ่งแบบอบร้อนๆอร่อยมาก สิฮัลโหล ฮัลโหล คุณยาย เออ <laughs> วันนี้วันจันทร์สีเหลือง กำลังทำน้ำปลาหวานส่วนคุณยายนะคะ ทุกคนคืออร่อยเกินจนลืมถ่าย มะม่วงน้ำปลาหวานสูตรคุณยาย อร่อยมากอ๋อเจ้าก็คืออ๋อเจ้าเหอะอุ้ยสภาพหัวฉัน ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านจันทรโภชนาค่ะ ก็จะมากินข้าวก่อนจะกลับกรุงเทพ น้องหมาน่ารักมาก มากินจันทรโภชนากันนะ ก็เป็นอาหารแบบพื้นเมือง อันนี้อ่านว่าอะไร
จ๋ายหรอ
อะไรนะ
จ๋ายหรอ
<laughs> จ๋ายเหรอ รอมาจู ลองมาจู ลองมาจูสิ ก็คือแบบลุก
ลองมาดูสิ
<laughs> มาเรามากิน จอกั้งกัน ไม่เคยกินเลยอ่ะ ปกติกินแต่จอปู
เอาหมูมากะปิ อ้าวไปละ
อร่อย อร่อยมาก จอกั้งอร่อยพี่แบงค์กินยัง
เรียกมา
ขอบคุณค่ะ พอแล้วพี่แบงค์ เย้ วันนี้กินทั้งวันเลย อุ้ย <laughs> อร่อยมากอ่ะ วุ้นเจลาโต้สำรองในวุ้นมะพร้าวและก็ ไอติมกะทิ ละมุน สับๆอย่างเงี้ย คลุกๆอย่างเงี้ย มันจะ feel เหมือนเซงเซมอีเว้ย
อร่อยแบบสับ
อร่อยแบบ
อร่อยแบบ
บ๊ายบาย ติดสติกเกอร์
บ๊ายบายกลับกรุงเทพดีกว่า
บ๊ายบาย